เดี๋ยวจะมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวปรึกษาทีมงาน จะหลังจากที่มันพังแล้วครับเรา จะมีวิธีแก้ยังไงจะทำยังไงต่อครับกับโครงสร้างนี้ครับ
อ๋อเนี่ยลูกพี่บอกให้ ขุดเป็นหลุมแล้วก็เท
อ๋อ
footing ขึ้น
อ๋อ ทำหลุมเก่าขุดหลุมเก่า footing เก่าแล้วก็เท footing ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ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 
แล้วก็ตั้งเสาแล้วโครงเหล็กพวกนี้ก็จะตัดเอาในส่วนที่ใช้ได้กลับมาใช้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ใช่เอาใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็น่าจะของเก่าด้วย
<laughs>
แต่ต้องข้ามลูกพี่ก่อน
อ๋อครับ ก็คือเอาของเก่ามาใช้ก่อนเป็นหลักโครงสร้างก็จะเป็นเหมือนของเดิมครั้งที่มันก่อนมันล้มถูกไหมครับโครงสร้างก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วก็จะเสริมในส่วนที่มันไม่แข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อครับ อันนี้ประมาณหรือประมาณกี่วันครับ
ไม่แน่ใจมัน
ประมาณ2-3 วันนะ
น่าจะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อครับแล้วก็ก่อสร้างอยู่ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เนาะก่อสร้างกลับเหมือนเดิม อ๋อหลักๆก็คือเอา footing เก่าก่อนเป็นหลักก่อนตั้งให้มันได้ก่อน
ครับครับ
ตั้งเสาขึ้นให้หมดก่อนเลยนะ
ใช่ครับ
แนวตั้งก่อนแล้วทีนี้ค่อยเอาซอยเหล็กออกมาแล้วก็มาเรียงว่าตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้แล้วค่อยมาถัก
ครับ
เป็นโครงสร้างอีกทีหนึ่งอ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเหล็กหักหรือปูนหักพี่ ที่ว่าตรงเสามันครับ ส่วนมากจะเป็นเหล็กหรือปูนที่มันหักออกจากกันเนี่ย
ปูน
ปูนใช่ไหมครับมันหักออกอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบตั้งไว้เฉยๆนะไม่มีปูนเลย
ใช่ ก็เล็กอ่ะมันเชื่อมไม่ติดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ครับสาเหตุหลักเจอแล้วครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือช่างที่มาก่อสร้างก่อนหน้านี้ครับเชื่อมไม่ติด
ใช่ใช่
เนี่ยครับดูลักษณะเด็กได้เลยถึงว่าทำไมมันหน้ามันเรียบๆเพราะปกติถ้ามันขาดรอยเชื่อมหรือว่าขาดตรงนี้มันจะต้องมีรอยบิดถูกไหมครับ
ครับ
รอยกระชากอันนี้ไม่มีรอยเชื่อมเลยครับ
ไม่มีรอยเลย
ไม่มีเขาเรียกแผลเชื่อม
เชื่อม เชื่อมไม่ติดเลยเนี่ย
ไม่มี เชื่อมไม่ติดเลย นี่ครับลักษณะโครงสร้างครับ สาเหตุหลักที่เขาจ้างทีมงานบริษัทก่อสร้างก็คือเนี่ยครับเขาจะมีมาตรฐานในการก่อสร้างกว่าถูกไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นช่างทำเองหรือช่างบนบ้านเนี่ยนะ
ลูกพี่มาแล้ว
ครับ สวัสดีป๋า มาดูความเสียหายหน่อย <laughs> ยังไงพี่เดียว <laughs> บันเทิงเลย โอเคเดี๋ยวยังไงมาเจอ EP หน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ดู